Never lose, got to win. Gotta give myself another shot at it. I'm waking up, let's get it, man. You say it's tough, well prove it then. I'm breaking out, you're breaking in.
สวัสดีจ้า วันนี้เรามาอยู่กับสาวยันเระ Simulator จ้า ก็วันนี้ฉันคิดถึงรุ่นพี่มาก ฉัน ฉันอยากจะเจอรุ่นพี่สักครั้งในชีวิต คือว่าฉัน <laughs> ฉันจะต้องไปโรงเรียนแล้วล่ะ โอเคเนอะโอเค โอเค ไปโรงเรียนกันเถอะ ว่าไม่ติดบั๊กนะ โอเคเนอะไปโรงเรียนสคูลสิคะ ไปเลยค่ะ โอเคครับ ในที่วันนี้นะครับ เรามาอยู่กับเกมยันเระ Simulator ของปลอมนะครับ เป็นของปลอมเด้อทุกคน เป็นของปลอมนะครับ โอเคเนาะ อ่ะฉันขอดูแล้ว เดี๋ยวโยเกิร์ตขอเปลี่ยนชุดสักหน่อยก่อนนะครับ อันนี้เป็นชุดที่ไม่ค่อยชอบเลย เขาบอกให้เข้าไปในตู้นี้แล้วก็กด บี แล้วก็ ห่วยเข้าไปทำแม่ โอ้ยโอ้ยเขายากแค่วะ เล่นไม่เป็นนะเนี่ยเอา โอเคปึ๊บบูเป็นอินโฟจัง โอ้ อันนี้เขาเลือกชื่ออะไรวะ เอาชุดนี้แล้วกัน ฮัลโหล สวัสดี ฉัน วันนี้ดิฉันจะมาพาทัวร์โรงเรียนนะ โอเค นี่โรงเรียนของฉันเอง อ้าว แล้วทำไมซูมเข้ามาในหน้าฉันล่ะ นี่เธออยู่เดี๋ยวนี้นะ โอเคไปเลย ก็นี่นะคะ เป็น เอ่อ โรงเรียนยานาเระ Simulator นะครับ ของปลอมนะครับ ตอนนี้ถึงยังไม่ได้เข้า โอ้เดี๋ยว อันนี้เป็นสระว่ายน้ำนะครับ ที่เขาบอกมาว่า มันคือสระว่ายน้ำ อู้อีพวก เฮ้ย อีพวกชะนีดากแดง แกมาสิ แกจะมาสู้กับฉันนี่เหรอ แกว่าใครเป็นชะนีดากแดงนะ โอ้อีนี่แต่งตัวโป๊อะอีน่าเกลียดชะมัดเลย นี่เห็นแต่ดากแกน่ะ อีดากแดง อีดากขาว อีดากนุ่มเว้ย แกด่าฉันงั้นเหรอ เดี๋ยวก็จับวิญญาณ เดี๋ยวก็จับข่มขืนหรอก โอ้ ก็เกมนี้นะครับ เราจะเข้าไปในโรงเรียนเลย เดี๋ยวก็จับข่มขืนหรอก โอ้โห คุณครูขา คุณครูขา เอียน อี อี อีแก้ว อีดากนุ่มมันนะคะ อีหู อีดากนุ่มนะคะ มันมากวนตีนหนูค่ะคุณ คุณครูขา อ้าวนี่คืออันนี้กด A คือจะลอยใช่ไหม กด A ซ้ำๆหน่อยเขาบอกว่าจะลอยไง อิชนีดักแดงหน่อยแน่แกคิดว่าแกสวยนึกหรือไงอันนี้เหมือนผีเลยเหรอติดบั๊กงั้นเหรอเออฉันว่าฉันจะส้นตีนฉันยังน่ารักกว่าเลย พอเถอะ ฉันขอ ไปหาคุณครูดีกว่า ห้อง ห้องสามทับสี่ว้ายเขาเข้าเรียนกันแล้วฉันไม่รู้ว่าห้องเรียนฉันอยู่ไหนเลย อันนี้เราไม่รู้นะครับว่าห้องเรียนเราอยู่ไหนนะครับถ้าใครรู้เกี่ยวกับเกมยันเนริของปลอมว่าห้องเรียน ว่าห้องเรียนเราอยู่ไหนนะครับโอเคเนาะ เปิดกล้อง อันนี้คือถ่ายรูปใช่ไหมเอาค้างอีก เออไม่เอา ก็นี่นะคะเป็นห้องเรียน เอาละ เดี๋ยวฉันจะต้องอาจจะเข้าไปเรียนละ ฉันอยากเรียนแล้ว คือว่าฉันฉันจะนั่งเรียนยังไงล่ะ อันนี้อะไรวะ ผิด เอานั่งเออ เอาทำไมนั่งไม่ได้วะเนี่ย โอเค คุณครูหนูอยากนั่งอ่ะ เออนั่งเรียนนะครับนั่งเรียน เย่เรานั่งข้างหน้าเลยเหรอเนี่ย เออไม่น่าเชื่อเลยเรียนสิคะคุณ คุณ อ๋อ เอาโอ้ย โอเคเรียนเสร็จแล้วนะครับ โอ้ยเราไปเผลอโบกมืออันนี้คือนั่งหมอบนะครับ อันนี้กระโดดอันนี้โบกมือให้คนมานะครับ พวกเธอตามฉันมาเร็ว อีพวกกวางน้อยอีพวกสัตว์ประหลาดตามฉันมาสิแกตามฉันมามาอีโง่ โอ้ยพี่ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออแกตามฉันมาเร็วสิ แกอย่ามาบื้อแถวนี้นะ ฉันจะพาพวกแกไปฆ่าให้ตาย ฉันไม่ได้จะขึ้นชั้นใต้ดินฉันจะลงบันไดอีโง่ มันเล่นยากมากเขี่ยยากมากเลยนะครับ คือเขี่ยก็ไม่เป็นด้วย อันนี้ถ่ายมาห้านาทีแล้วนะครับ อีพวกชะนีอีพวกบ้าอีพวกตาเร คิดว่าสวยกันนักหรือไง เดี๋ยวก็หลอกไปฆ่าให้ เดี๋ยวก็จับข่มขืนหรอก โง่จริงๆเลยพวกนี้ คือเรารู้แล้วนะคะ อีพวกชะนีอีพวกดากแดงอีพวกโง่ โอ้ยติดบั๊ก อืมต้องลงทีละก้าวอีก โอเค โอ้ยในที่สุดก็จะถึงข้างล่างสักที อ้าว อีพวกชิ้นโอ้นี่ไงอาวุธ เอ้พวกแกอีพวกแมวตามมาไหม อีพวกโจรเออตามมาก็ดี มานะจ๊ะหนู ฉันขอหยิบอาวุธขึ้นมาหน่อยนะ บี โอเค ไหนพวกแกลองพูดมาเพราะฉันจะฆ่าพวกแกเอา หันหน้าไปหามันสิ เอามันหันหน้าไปหามันยังไง เฮ้ยพวกแกจะไปไหนแกจะไปฟ้องเขาเหรอเอ้ย พวกแก อยู่เดี๋ยวนี้ พวกแกหนีออกจากโรงเรียนงั้นเหรอไปนะอีพวกชะนีอ้า อ้าฉันขอหนีก่อนละ อีพวกชะนีแกจะหนีเข้าซอยเหรอเอ้ยรุ่นพี่ค่ะมันหนีเข้าซอยไปแล้วอุ้ยน่ารักจังเลยรุ่นพี่ฉันเนี้ย โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ โยเกิร์ตขอตัวลาไปก่อนกับเกมยันเระ Simulator นะครับ ก็ถ้าใครอยากให้โยเกิร์ตมาเล่นอีกนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้เลยนะครับ แล้วก็โยเกิร์ตขอเปิดรับคำถาม คิว แอนด์ เอ ด้วยนะครับถ้าใครอยากคอมเมนต์ก็ไปคอมเมนต์ได้เลยนะครับโยเกิร์ตจะตอบทั้งหมดเลยนะครับ โอเควันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายจ้ะเดี๋ยวเจอฉันคลิปหน้านะฉันจะเอาให้พวกนางชะนีมันหงายหลังเปิ้งไปเลย บ๊ายบายครับ